ที่จริงประเทศไทยเรามีวันวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามีวันวิทยาศาสตร์เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2525 นะคะ พวกเราทุกคนคงทราบว่าเป็นวันสำคัญเพื่อจะเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้วก็เป็น โอกาสในการเฉลิมฉลองเรื่องวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดความตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ทำให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยการจัดงานก็จะมีในทุกพื้นที่นะคะในที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองที่มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จริงๆก็มีการจัดรวมกันนะคะจัดรวมกันในหลากหลายหน่วยงาน แต่ในปี 2548 เนี่ยตอนนั้นจำได้ว่าเป็นสมัยท่านรัฐมนตรีประวิตร รัตนเพียรท่านบอกว่าการจัดงานเนี่ยเพื่อให้มันมีขนาดใหญ่มี Impact แล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยควรจะต้องมีการจัดตั้งงบประมาณแล้วก็มีหน่วยงานรับผิดชอบที่ชัดเจนนะคะที่ทำงานแทน กระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะแต่ก่อนเนี่ยมันจะผลัดกันน่ะพูดง่ายๆเดี๋ยววันนั้นวันนี้หน่วยงานนั้นเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวหน่วยงานนี้เป็นเจ้าภาพนะคะแต่ถ้ามีการตั้งหน่วยงานเป็นเจ้าภาพชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้เกิดความต่อเนื่องแล้วก็ทำให้การจัดการเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็มีการมอบหมายให้อพวช.เป็นเจ้าภาพหลักนะคะดำเนินการแทนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเราก็เลยกลายเป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะปกติทางอพวช.เองต้องเตรียมงานอย่างน้อยๆก็6เดือนนะคะล่วงหน้าก่อนการจัดงาน เริ่มตั้งแต่ว่าเราต้อง กำหนดนะคะธีมหลักของงาน เราต้องจัดทำกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วเราก็ต้องร่วมพัฒนา กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะกับทีมงานแล้วก็ทางทีม organizer ที่จะเข้ามาช่วยนะคะ แต่เราต้องขอบคุณนะคะจริงๆงานนี้เวลาจัดเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการอำนวยการซึ่งมีท่านปลัดกระทรวง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือวันนี้ก็จะเป็นท่านปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านเป็นประธานการจัดงานนะคะก็ต้องขอบคุณท่านทุกครั้งที่ท่านเป็นประธานแล้วก็สามารถนำพาให้คณะทำงานเนี่ยค่ะ มีการประชุมระดมสมองกัน แล้วก็ได้แนวคิดดีๆนะคะ ได้ธีมดีๆในแต่ละปี โดยที่ธีมเหล่านี้ ก็จะนำไปถูกใช้เป็นธีมวิทยาศาสตร์ของประเทศด้วย ถูกถ่ายทอดผ่านสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะคะ ผ่านกระทรวงวิทยาศาสตร์ ไปสู่โรงเรียน ไปสู่มหาวิทยาลัย แล้วทั้งประเทศเนี่ยเราก็จะใช้ธีมหรือหัวข้อนี้นะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นในส่วนของ Thematic Exhibition เนี่ยเราก็มีไกด์ไลน์หรือมีแนวทางว่าเราจะต้องดึงเรื่องราวที่เป็น global crisis หรือเป็นประเด็นสำคัญของโลกเนี่ยมาสื่อสารกับประชาชน เราต้องดึงเรื่องที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะ มาบอกเล่า
โดยปกติแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยเราก็มีการวางแผนกับทางทีมนะคะ ว่าจะจัดงานออกมาเป็นรูปแบบแบบไหน จะมีสื่อใดที่ออกมาโชว์บ้าง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งในช่วงต้นเนี่ยเราเป็นการออกแบบกันเองในทีมวิชาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความอิสระแล้วก็รู้สึกแบบสนุกสนานในการจัดนิทรรศการนะคะ แต่ว่า ในการสื่อสารเนี่ยบางทีเนี่ยพอต้องทำงานร่วมกับผู้รับจ้าง แล้วก็มีเรื่องของระยะเวลาและงบประมาณเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องมีการปรับลดทอนสิ่งที่เราคิดไว้ แล้วก็ปรับให้มันเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ เป็นปกตินะคะของการจัดนิทรรศการ เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยแล้วก็เราจะต้องติดต่อประสานงานกับหลายหน่วยเนี่ยมันก็มีความเหนื่อยที่เกิดขึ้น ในระหว่างการทำงานค่ะ
ปกติแล้วค่ะนิทรรศการของเราเนี่ยจะถูกเลือกจากข้อมูลที่เกี่ยวกับปีสากล ปีนั้นเป็นปีอะไร หรือว่าในช่วงนั้นนะคะมีกระแสอะไรที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจบ้างเราก็จะทำค่ะ แต่ว่าในปีนี้เราได้รับนโยบายเป็นพิเศษให้ทำนิทรรศการที่เกี่ยวกับอาชีพแปลกค่ะ ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าอาชีพแปลกจะเล่ายังไงให้มันน่าสนุกน่าสนใจแล้วก็ดึงดูดให้เด็กๆเข้ามาเรียนรู้อะค่ะ เราก็เลยลองหันมามองว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้าง ที่เราเองอาจจะรู้จัก แต่คิดว่าคนข้างนอกอาจจะไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นนิทรรศการอาชีพสเต็มสร้างอนาคตที่กำลังจัดแสดงอยู่ในตอนนี้ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยตั้งแต่เริ่มตีโจทย์เลยว่า มันต้องทำยังไงให้มันเป็นไปตามที่ผู้ใหญ่อยากได้ แล้วก็ต้องเป็นในมุมมองที่น่าสนุก น่าสนใจมากพอที่จะเรียก เด็กๆทำให้ผู้เข้าชมอะค่ะรู้สึกว่านิทรรศการที่เราทำอะมันสนุกมันน่าสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยปัญหามีเยอะมากเลย เพราะว่านิทรรศการเนี้ยค่ะ เราได้รับความร่วมมือจาก 12 อาชีพ เราก็มีการ contact ติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ มากกว่า 12 หน่วยงานค่ะ ที่เห็นอยู่แบบว่า 12 อาชีพเนี้ยจริง ๆ แล้วแบบมันมีจุดที่ต้องทำมีปัญหาที่ต้องแก้เยอะมาก มีการติดต่อสื่อสาร มีการประสานงานเยอะมาก หน่วยงานหนึ่งอยากได้แบบนึง หน่วยงานหนึ่งอยากได้อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็แบบ อยากทำให้ได้เหมือนที่ทุกคนอยากได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องพยายามหาธีมหนึ่งธีม ก็เลยตอนนี้เป็นธีม circus เนาะซึ่งสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้นิทรรศการเดียวกันภายใต้ธีมเดียวกัน แล้วก็มีความน่ารักสนุกสดใสดึงดูดเด็กๆด้วยค่ะ ก็กว่าจะได้มาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยมาก หรืออย่างเรื่องชิ้นงานการออกแบบชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าผู้รับจ้างก็ยังเป็นผู้รับจ้างที่มีประสบการณ์ไม่เยอะเนาะเรื่องของชิ้นงานเงี้ยก็ต้องมีการพูดคุยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากปรับพื้นเหมือนปรับพื้นฐานกันใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากว่าจะตรวจ panel กว่าจะตรวจกราฟิกให้ได้แบบที่อยากได้ค่ะ เยอะมากก็เหนื่อยสุดๆ
อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมเราเรียกทีมประสานงานนะคะ ซึ่งทีมนี้ก็สำคัญ เพราะเราก็จะแบ่งเลยว่า ภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ ภาค มหาวิทยาลัยนะคะ เราจะมีใครเป็นผู้ประสานงานเพื่อให้เกิด networking เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันเราเรียกว่าทำ science engagement เนี่ยคือให้ ทุกหน่วยงานได้รับการดูแล แล้วก็รู้จักกันนะอพวช.ก็ได้เป็นเพื่อนมีพันธมิตรที่มีอุดมการณ์ร่วมกันนะคะในการทำกิจกรรมลักษณะนี้
ในการพัฒนาตัวนิทรรศการเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่ยากครับก็คือเรื่องของการที่เราทำงานร่วมกับ partner กับผู้สนับสนุนนะครับ ซึ่งการทำงานกับผู้สนับสนุนเนี่ยเราจำเป็นต้องฟังครับสิ่งที่ทางผู้สนับสนุนของเราเขาต้องการด้วยนะครับ คือเราไม่สามารถ คิดเอาของเราเองว่าเราต้องการจะทำอะไรนะครับ แต่มันควรจะเป็นการทำงานร่วมกันที่ทางผู้สนับสนุนก็ เห็นด้วยกับเรานะครับ การทำงานก็จะมีช่วงที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับ คือเหมือนกับทีมของเราก็ต้องพยายามรักษาทิศทางนะครับของการพัฒนาตัวนิทรรศการนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถรักษาทิศทางอย่างรวมถึงการโฟกัสอยู่กับประเด็นที่เราต้องการนำเสนอในนิทรรศการนะครับ มันจะทำให้การพัฒนาตัวนิทรรศการเนี่ยมันกลับไปกลับมาครับ เสียเวลานะครับ เราจึงจำเป็นต้องรักษาทิศทางให้ คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีความสำเร็จเล็กๆในแต่ละขั้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ตัวนิทรรศการเรามาจะ เดินหน้าไปแล้วในช่วงท้ายๆของการที่จะเกิดออกมาเป็นตัวนิทรรศการเนี่ยมันก็จะไม่ยากลำบากมากนักครับ
แล้วก็ทีมที่3เนี่ยก็จะเป็นทีมในเชิงการดูแลพื้นที่นะคะการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานที่จริงแล้วเนี่ย งานเราเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีเยาวชนมาร่วมเยอะมากนะคะมีโรงเรียนเนี่ยจาก เรียกว่าจังหวัดไกลๆทั่วทั้งประเทศนะคะซึ่งเราก็ต้องมีทีมด้าน Visitor Service ด้านที่ไปสื่อสารเชิญชวนโรงเรียนให้เขารับทราบข่าวสารแล้วก็ทำการจองมาล่วงหน้านะคะเพื่อเขาจะได้เตรียมตัวเดินทางนะคะแล้วก็ดูว่ามาถึงแล้วจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนั้นเราก็จะมีทีม Visitor Service ที่ เตรียมความพร้อมนะคะในการเชิญชวนแล้วก็รับจองแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับโรงเรียนเมื่อมาถึง หน้างานเองก็ต้องมีทีมที่มาบริหารจัดการนะคะจัดคิวให้เด็กๆดูว่าเด็กกลุ่มไหนจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะรวมทั้งดูเรื่องการจราจรดูเรื่องความปลอดภัย ในการจัดงานของอพวช.ทุกครั้งนะคะเราจะให้ความสำคัญที่สุดนะคะใน3ประเด็น ประเด็นแรกก็คือความปลอดภัยของผู้ที่มาเยี่ยมชมงานนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการเองพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่กิจกรรมเนี่ยทุกอย่างต้องมี safety นะคะ เรื่องที่2ก็คือความปลอดภัยของตัวนิทรรศการตัวชิ้นงานสิ่งจัดแสดงอันนี้เราก็จะขอความร่วมมือจากผู้เข้าชมนะคะให้ช่วยกันดูแลเพราะเราก็ถือว่าเป็น สมบัติของพวกเราทุกคนร่วมกันแล้วก็อันที่3ก็คือความพึงพอใจ ของคนที่มาร่วมงานนะคะเราก็จะดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็อย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคุณครูเป็นผู้สูงวัยนะคะรวมทั้ง ทุกวันนี้ก็มีน้องๆผู้ที่อาจจะด้อยโอกาสหรือว่า เป็นผู้พิการนะคะเราก็จะดูแลแล้วก็จะจัดทีมเนี่ยไปคอยให้พาน้องๆได้ชมนะคะเพื่อให้เขาได้โอกาสที่จะ เรียนรู้แล้วก็สนุกสนานกับวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ สิ่งที่ท้าทายที่สุดน่าจะมี2เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเวลาเราเริ่มงาน เราต้องทำให้งานเนี่ยมันมี ภาพออกมาเป็นรูปธรรมเนี่ยได้ภายในเวลาที่กำหนด คือบางปีเราต้องยอมรับว่าถ้าเราช้านะคะเราช้าเนี่ย ความเครียดจะมาละนะคะความกังวลจะมาแล้วว่างานมันจะออกมาดีไหมนะคะ ขณะเดียวกันถ้าภาพที่เป็นรูปธรรมมันออกมาช้าเนี่ยเพื่อนที่จะมาร่วมงานกับเราอ่ะเขาก็จะนึกไม่ออกด้วยว่าเขาจะมาร่วมยังไงจะใช้ธีมอะไรนะคะ อันนี้พี่ว่ามันเป็นความท้าทายที่สุดแล้วก็คือเรื่องของเวลาต้องทำให้ได้ตามแผนตามเวลาความท้าทายที่2ก็คือการสื่อสารยังไงให้ ประชาชน เขาเข้าใจว่างานนี้ เป็นงานสำหรับทุกคนนะคะเป็นงานวิทยาศาสตร์ที่ เราสามารถที่จะเข้ามา เรียนรู้ในหลาย ๆ มิติ ไม่ใช่งานสำหรับเด็กอย่างเดียว เรามีมิติที่ผู้ใหญ่จริง ๆ เวลามาแล้วก็จะแบบประทับใจมาก โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่ามันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยนะคะ อย่างปีนี้มีเรื่องของ AI มีเรื่องของทะเลทราย มีเรื่องของเชื่ออย่างวิทย์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เองก็มีคำถาม แล้วก็อยากหาคำตอบนะคะ ดังนั้น ความท้าทายก็คืออันนี้แหละว่าทำอย่างไรให้เปลี่ยนทัศนคติ หรือให้คนเข้าใจว่างานนี้สำหรับทุกคนนะคะสำหรับเด็กสำหรับวัยรุ่นสำหรับผู้ใหญ่คนทำงาน แล้วก็สำหรับผู้สูงวัยด้วยค่ะนะคะ
สำหรับการเลือกหัวข้อทำเป็นนิทรรศการเชื่ออย่างวิทย์นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราจะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้ฮะ คุณพ่อคุณแม่เรานะครับ เวลาที่เพื่อนๆแชร์อะไรมาส่งอะไรมาในไลน์นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะเชื่อเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้คิดก่อนว่าจริงหรือไม่จริงนะครับดังนั้นเนี่ยอพวชเราเองนะครับมีภารกิจหลักในการสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ให้กับเด็กๆและเยาวชนครับ เราก็เลยคิดนิทรรศการนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เด็กๆและเยาวชนของเราเนี่ยนะครับ เชื่ออย่างมีเหตุผล เชื่ออย่างมีวิจารณญาณนะครับ แล้วก็ไม่ถูกหลอกด้วยความเชื่อ การทำนิทรรศการหนึ่งนิทรรศการนะครับ กว่าจะสำเร็จเป็นนิทรรศการที่จัดแสดงในงานมหกรรมนี้ได้เนี่ยโหต้องบอกว่าผ่านอุปสรรคความยากลำบากมากมายครับ ตั้งแต่การเตรียมงาน การเตรียมเนื้อหาวิชาการนะครับ การติดต่อกับบริษัทนะครับ การออกแบบและการควบคุมการผลิตนะครับ ต้องปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการทำงานทุกอย่างมันเหนื่อยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวพี่ออมแล้วเนี่ย ก็สนุกกับมันครับ พอเราสนุกกับมันเนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็แก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าจะถามว่าอะไรที่เป็นเรื่องที่ยากที่สุดของการดูแลโปรเจกต์นี้นะครับ คิดว่าเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับกับคนนะครับ แล้วก็เรื่องของการ คุมให้ตัวนิทรรศการเนี่ยอยู่ใน mood and tone แล้วก็ธีมที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตอบประเด็นที่เราต้องการจะนำเสนอให้มากที่สุดครับ
ค่ะแต่ละปีเราก็จะมีวิธีการเลือกหัวข้อที่ แตกต่างออกไปในการทำนิทรรศการสายธรรมชาติวิทยานะคะ อย่างปีนี้ค่ะเป็นปีสากลแห่งอูฐเนาะเราก็หยิบเอาประเด็นของอูฐที่เป็นสัตว์ที่มนุษย์ใช้ประโยชน์เนี่ยค่ะมาวางไว้ในนิทรรศการ ถ้าพูดถึงอูฐแล้วส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงทะเลทราย เราก็เลยอยากพาทุกคนไปท่องในดินแดนที่เป็นสภาพแวดล้อมที่เจ้าอูฐเนี่ยอาศัยอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากสร้างความเข้าใจให้ทุกคนนะคะให้ทราบว่าทะเลทรายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เม็ดทราย ไม่ได้มีแค่ ความร้อนอย่างเดียวนะคะ ทะเลทรายในที่เรานิยามกันเนี่ยก็คือดินแดนที่มีปริมาณน้ำฝนน้อย แล้วก็แห้งแล้งแล้วก็มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะคะ ทะเลทรายอบอุ่น ทะเลทรายร้อน ซึ่งเราก็ยกสภาพ ภูมิอากาศในแบบต่างๆนะคะจำลองมาเอาไว้ให้ทุกๆคนที่เข้ามาในนิทรรศการได้สัมผัสประสบการณ์จริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ได้ขี่อูฐที่อยู่ตรงนี้ที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ ถัดเข้าไปก็จะได้ขุดไดโนเสาร์นะคะที่อยู่ในซุกซ่อนอยู่ในทะเลทรายอบอุ่นนะคะ ถัดเข้าไปอีกก็จะเป็น icy desert นะคะ ก็จะเป็นทะเลทรายที่มีความหนาวเย็น แต่ก็ยังคงความแห้งแล้งอยู่เพราะปริมาณน้ำฝนน้อยมากๆเลยค่ะ ประสบการณ์เหล่านี้นะคะเราจะวางแล้วก็ดึงเอาคอนเซปต์เด่นๆของแต่ละทะเลทรายมาให้คนที่เข้ามาดูนิทรรศการนะคะ ได้ทดลองเล่น ทดลองสัมผัส หรือมองเห็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวให้อยู่ในสภาพสุดขั้วได้ค่ะ กว่าจะมาเป็นรูปเป็นร่างนิทรรศการที่เห็นในวันนี้นะคะ ก็ผ่านวิธีคิด คุยคอนเซปต์กับหลายๆคนนะคะ เรามีทีมนักวิชาการนะคะ คุยกับดีไซเนอร์ แล้วก็พยายามดึงเอา ประสบการณ์ที่เราคิดว่าน่าสนใจเนี่ยค่ะออกมา เป็นกิจกรรมบ้างนะคะ เป็น activity ต่างๆ ที่ให้คนได้เข้ามาเล่นเนาะคือมันผ่านวิธีคิดวิธีการคุยกันมาเป็นเวลานานนะคะกว่าจะเสร็จออกมาเป็นนิทรรศการหนึ่งอย่างที่เรารู้กันเนาะเราทำนิทรรศการทะเลทราย ตัวอย่างจัดแสดงข้าวของจัดแสดงเนี่ยมันต้อง เสาะแสวงหาใหม่ทั้งหมด เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ได้เอื้อให้จับจ่ายหรือว่าเลือกสรรสิ่งของเนี่ยมาจัดแสดงได้ง่ายๆเนาะเราก็ต้องไปมองหาว่าเอ๊ะหน่วยงานไหนบ้างที่มีตัวอย่างจัดแสดงที่เราต้องการนำมา แสดงไว้ในนิทรรศการของเรานะคะ มีความร่วมมือกับหลายๆ หน่วยงานหลาย ๆ ภาคส่วน หรือแม้กระทั่ง connection ที่เป็นเอกชนนะคะก็ เราก็ได้รับการสนับสนุนมาเพื่อให้คนที่เข้ามาดูนิทรรศการเนี่ยได้เรียนรู้
งานมหกรรมวิทย์นะคะเราก็เฉลิมฉลองวันวิทยาศาสตร์ชาติ แต่ว่า เป้าหมายที่เรามุ่งหวังก็คือทำอย่างไรให้เด็กไทยเยาวชนไทยนะคะเกิดความตระหนัก เกิดความสนใจ เกิดความอยากรู้อยากเห็น เกิดแรงบันดาลใจเรื่องวิทยาศาสตร์ อยากให้ประชาชนไทยได้มีโอกาสเห็นข้อมูลใหม่ๆ เห็นเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ ในชีวิตประจำวันในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ ดังนั้นงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานหลักนะคะ เป็นงานที่มีความตั้งใจเลยให้ประชาชนนะคะ ให้ เรียกว่า Public เนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์จากหลากหลายหน่วยงาน ไม่ใช่จากหน่วยงานเดียวนะคะ แต่ว่าจากทุกหน่วยงานใน กระทรวงวิทยาศาสตร์ ทั้งที่เป็นหน่วยงานวิจัย หรือหน่วยงานอื่นๆ ที่อาจจะมาจากกระทรวงทบวงกรมอื่นๆ แต่มีการใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะในการพัฒนา งานของเขาแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะก็เป็นโอกาสที่ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นประโยชน์ของวิทยาศาสตร์จากหลากหลายหน่วยงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ก็มองว่าการนำ สรรพกำลังด้านวิทยาศาสตร์มารวมกันนะคะก็เป็นประโยชน์กับผู้มาชมคือทุกคนเนี่ยก็มาที่เดียวนักเรียนโรงเรียนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะไปในที่ต่างๆต้องเสียเวลาเดินทางหลากหลายพื้นที่เนี่ยก็มาที่เดียวแล้วก็ได้เห็น ข้อมูลข่าวสารแล้วก็สนุกสนานกับวิทยาศาสตร์จากหลากหลายหน่วยงานงานนี้ก็ไม่ได้ตั้งเป้าไปที่เยาวชนแต่อย่างเดียวนะคะอยากให้เป็นงานของทุกคนของผู้ใหญ่ของผู้สูงวัยอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะในสังคมเนี่ยได้มีโอกาสเห็น วิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายในรูปแบบที่สนุกสนานแล้วก็เห็นประโยชน์ของวิทยาศาสตร์ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ดูจากที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะคะดูจากประกายหรือแววตาของเด็กๆที่มาร่วมงานนะคะแล้วก็ฟังจากเสียงของผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยเราก็เชื่อว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็เรียกว่าเกินคุ้มนะคะเพราะว่างานลักษณะนี้ไม่ได้มีที่ไหนที่ไปหาดูได้ง่ายๆนะคะมันเป็นการรวมพลังทุกภาคส่วนทุกเรื่องทุกราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วก็วันนี้ต้องยอมรับว่า ผู้มาร่วมงานหรือ Exhibitor ทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจทำมากๆนะคะแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในการที่จะสร้างกิจกรรมที่สนุกสนานให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะคะดังนั้น งานลักษณะนี้ค่ะสิ่งสำคัญเลยคือทำให้เกิดแรงบันดาลใจ กับเด็กๆเยาวชนนะคะทำให้เขารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องยาก วิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อแล้วที่สำคัญคือวิทยาศาสตร์บางทีก็นำไปใช้ประโยชน์หลายๆด้านวิทยาศาสตร์เป็นอาชีพได้นะคะหลายคนเนี่ย ได้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆจากการมาเยี่ยมชมงาน จากการมาร่วมกิจกรรมนำไปใช้ในการเรียนนะคะหรือในการบางคนบอกว่าใช้ในการ สร้างธุรกิจใหม่หรือประกอบอาชีพด้วยนะคะ
ในฐานะของคนพัฒนานิทรรศการเราก็ดีใจนะครับที่มันสำเร็จออกมาได้ เพราะว่าตอนที่เราทำงานเราก็ทำอยู่กับข้อจำกัดเยอะแยะมากมายครับในการที่จะทำให้มันเสร็จสิ้นออกมาตามเวลานะครับ แล้วก็ ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาครับ นอกจากผู้เข้าชมของเรานะครับ ที่เขาสนุกนะครับ เข้ามาเรียนรู้อะไรได้นะครับทางผู้สนับสนุนของเราเขาก็มีความพึงพอใจกับผลงานที่ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับทางทีมของเราที่พัฒนานิทรรศการส่วนนี้เราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เรา ก็ภูมิใจครับที่สามารถทำมันออกมาได้ครับ
พอนิทรรศการที่เนื้อหาที่เราเตรียมขึ้นมาไว้เนี่ยมันขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วก็ในจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยก็มีจำนวนผู้เข้าชมอยู่มากเลยทีเดียวที่ให้ความสนใจกับบูธของเราอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผู้เข้าชมเนี่ยคงได้ประสบการณ์อะไรบางอย่างจากเราไปไม่มากก็น้อยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ AI ที่มันเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีผู้เข้าชมได้รับเนื้อหาส่วนนี้ไปไม่มากก็น้อยเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
พี่คิดว่า Impact ของงานเนี่ยบางทีเราอาจจะ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันมีมากหรือน้อยแค่ไหน แต่จาก feedback ที่กลับมาเนี่ย มันเห็นได้ชัดเจนว่าเราทำให้เกิดแรงบันดาลใจในสังคมอย่างมาก แล้วก็อย่างที่สองคือ การกลับมาใหม่ของผู้ชมนะคะ ซึ่งเราเห็นได้เลยว่าทุกคนจะกลับมาทุกคนจะรอคอย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่างานมีคุณค่านะคะสำหรับทุกคนเลย
จากวันนี้นะครับที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาหลายเดือนครับจนนิทรรศการออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าตัวพี่ออมเองแล้วก็ทีมงานภูมิใจมากๆครับที่เห็นเด็กๆเนี่ยโอ้โหมาอย่างแบบแน่นทุกวันนะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เราได้อยากจะแสดงให้เขาเห็นนะครับรวมไปถึง ชิ้นงานต่างๆที่เราออกแบบให้เขาเล่นและเขาสนุกกับมันนะครับก็ภูมิใจมากๆครับ
พวกเราทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจแล้วก็ใส่หลาย ๆ อย่างที่เท่าที่จะเป็นไปได้ลงไปในนิทรรศการนี้ไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็พอเห็นคนเข้ามาดูเห็นน้อง ๆ เข้ามาแล้วก็สนใจที่จะเรียนรู้ในนิทรรศการเรานี่ก็แบบ มีความ ปลื้มปิติเนาะว่านิทรรศการเราที่เราตั้งใจ จัดแสดงไว้เนี่ยได้รับเสียงตอบรับจากผู้เข้าชมเนี่ยเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็ความเหนื่อยกับภาพที่เห็นคนเข้ามาดูนิทรรศการทุกอย่างแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่านิทรรศการของเราก็ประสบความสำเร็จแล้วความเหนื่อยก็ค่อยๆคลายลงค่ะ
พอนิทรรศการมันออกมาแล้วอะค่ะ เห็นเด็กๆ เห็นผู้เข้าชมชอบกันก็ดีใจ happy
หลังจากที่เราจัดงานแล้วอะค่ะเราพบว่างานนี้ไม่ใช่แค่การสร้างแรงบันดาลใจกับเด็กและเยาวชน หรือว่าประชาชนที่มาชม แต่มันสร้างแรงบันดาลใจสำหรับหน่วยงานวิจัย มันสร้างแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่ทำเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย เราเกิดนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ เราเกิดรูปแบบของการสื่อสารวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ โดยทุกๆหน่วยงาน มันทำให้เกิดการสื่อสารวิทยาศาสตร์ ในรูปแบบที่น่าสนใจมากขึ้น เกิดนวัตกรรมการสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยก็ได้เข้าถึงเรื่องราวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีนิวเคลียร์ซินโครตรอนนะคะหรือว่าดาราศาสตร์ พี่คิดว่าอันเนี้ยมันก็สำคัญกับการสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ในอนาคต ก็ต้องบอกว่าทีมงานทุกคนนะคะทั้งของอพวช หรือของกระทรวงอวเองเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ งานเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ